วันนี้ฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น สวนของพ่อค่ายอนันต์ วันนี้มีโอกาสได้ฉีดมาฉีดพ่นโนคะนาโน หลังจากฉีดพ่นสี่สิบนาทีที่ผ่านมา งามงามครับนี่ ต้นนี้ กรีดสองจุดครับ นี่เห็นจุดครับ <laughs> สองอ่องครับสองอ่องสองถ้วยครับต้นนี้ ครับผมพันเทพผาแก้วครับผู้จัดการ อำเภอท่าวังผาครับวันนี้วัน พุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น สวนของพ่อค่ายอนันต์ บ้านปงสองหมู่สิบเอ็ดตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผาจังหวัดนะครับ มีต้นยางปกติครับเดี๋ยวอีกสี่สิบนาที เรากลับมา มากรีดดูนะครับ ว่าน้ำยางจะไหลดีไหมนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ฉีดมาฉีดพ่นโนคะนาโน เซรั่มพืชนะครับเข้มข้น สวนปอข่ายอนันต์ครับ บ้านปงสอง หมู่สิบเอ็ดตำบลตาลจุ๋ม อำเภอตาบงผาจังหวัดน่านครับ ยางปกติครับตอนนี้ หลังจากฉีดพ่นสี่สิบนาทีที่ผ่านมา ไหลครับสวยงามมาก นะครับ ทุกจอด นี่เป็นยางปกติครับหลังจากฉีดพ่นโนคะนาโนไปสี่สิบนาทีผ่านมานะครับ
ไหลล่าง ไหลหม้อ
ไหลหม้อก็ครับก็
ไหลหม้ออยู่
บอกใครว่าอันเหมือนแตะกอนครับเดี๋ยวนี้ก่อนฉีดพ่นนี่บอกใครว่าอันไหนเหมาะกว่ากัน อ่าเดี๋ยวผมคือ คือมันไหลพอมันเหมือนนะครับเนาะ นี่เป็นยางต้นปกติครับ หลังจากเขาฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น นะครับไปสี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับ ตอนนี้น้ำยางไหลเหมาะงามขนาดนะครับไหลงามเลยครับตอนนี้ปกติเวลานี้เที่ยงกว่าๆแล้วครับ ยางจะเริ่มยุดแล้วเนาะแบบปกตินะครับ แต่ตอนนี้ไหลครับ งามงามครับนี่ ต้นนี้ กรีดสองจุดครับ นี่เห็นจุดครับ <laughs> สองอ่องครับสองอ่องสองถ้วยครับต้นนี้ สุดยอดครับไหลเนาะ อันลุ่มจะไหลดีกว่าตั้งบนหน่อย แต่ถือว่าไหลครับตั้งบนนี่เนาะต้นเดียวเอาไปสองอ่องกันนะ